จะพามาดูสวนอีกครับวันนี้ นี่มะเขือ นู่น ดอกดาวเรืองไปนู่น กาดก็ไปนู่น นี่ต้นมะม่วงครับ กำลังออกลูกเลย ถ่ายต้นมะม่วงให้ดูครับ มะม่วงกำลังติดลูกเลยครับ พามาดูต้นลูกมะม่วงครับ กำลังจะโต นี่ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นผักครับ นู่นผักไปอยู่นู่น ผักกาด ผักคะน้า วายหมดแล้วครับ กินหมด นี่ก็ดอกไม้ นี่ก็ต้นมะเขือครับ ปลูกไว้ นี่เราก็ต้นมะม่วงก็มีอยู่ต้นเดียวนี่แหละครับ เขียวเสวย คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ